ขอบคุณนะคะคุณพลที่ยอมรับในตัวแจนแล้วก็ยอมให้แจนมาอยู่ด้วยอ่ะ
อืม ก็คนเรียกประจานผมขนาดนั้นนี่
ก็แหมคุณได้แจนแล้วอ่ะคุณก็ต้องรับผิดชอบสิคะ แจนอ่ะสาวบริสุทธิ์นะไม่ปล่อยตัวใจง่ายมัวซั่ว
คุณอย่าลืมนะ นี่คือการคบหาดูใจกัน ถ้าเราสองคนไม่โอเคเมื่อไหร่ เราเลิกกันได้นะ
แต่ถ้าแจนท้องอ่ะไม่เลิกนะคะ
เอาเป็นว่า ถ้าคุณมีอะไรอะ เรียกแม่บ้านผมได้นะ บุ้ง บุ้ง มาทางนี้หน่อย
มีอะไรให้รับใช้คะ
เนี่ยคุณแจน เขาจะมาอยู่ที่นี่ สักพักอะ
หรือตลอดไป คนรับใช้ที่นี่สวยดีนี่ หวังว่าคงรับแค่งานบ้านนะจ๊ะงานบนเตียงไม่รับเนาะ
นี่ คุณอะพูดจาให้เกียรติคนของผมด้วยนะ บุ้งอะเขาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็ก แม่เขาเป็นแม่บ้านอยู่นี่ ผมมองเห็นบุ้งอะเป็นครอบครัว ไม่ใช่คนใช้
ค่ะค่ะ ชื่อบุ้งใช่ไหม เอากระเป๋าไปเก็บให้ฉันด้วย แล้วก็เอาน้ำเย็นๆมาให้ด้วยนะ
โอเคค่ะ เอ่อ เอาไปไว้ที่ห้องคุณพลเลยใช่ไหมคะ
ไม่ ไว้ห้องรับแขกเนี่ยแหละ พอดีน้องสาวกำลังจะกลับอ่ะ เดี๋ยวค่อยแนะนำตัวให้รู้จักตอนนั้นละกัน น้องสาวไม่รู้เรื่องนี้
ค่ะค่ะงั้นแจนขอตัวก่อนนะคะ
เชิญ
นั่งหน้าหงิกอะไรตรงนี้เนี่ยคุณพี่ ไม่เจอกันตั้งหลายเดือน น้องกลับมาบ้านทั้งที ไม่ดีใจหน่อยเหรอ เป็นอะไรเนี่ยทำไมทำหน้าตาซีเรียสอย่างเงี้ย
คือ แพรต้องใจเย็นนะ ถ้าพี่เล่าอะไรไปอ่ะห้ามโมโหนะแล้วก็ต้องฟังพี่จบด้วยสัญญานะ
ไม่อะแพรไม่สัญญา เพราะยังไงพี่พลก็ต้องพูดออกมาเดี๋ยวนี้แหละ
คือ พี่ต้องรับผิดชอบผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ พี่ไปได้กับเขาอ่ะเมื่อหลายวันก่อน พี่เมาพี่จำอะไรไม่ได้เลย ตื่นขึ้นมาก็นอนอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ
นี่ พี่พลทำผู้หญิงเขาท้องเหรอ
เปล่า
แล้ว หรือว่าผู้หญิงคนนั้นยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ก็เปล่า
หรือว่าพี่ข่มขืนเขา
แกจะบ้าเลยแพรแกเห็นพี่เป็นคนยังไงเนี่ย
เอ้า ถามอะไรก็บอกเปล่าเปล่าเปล่า นี่ถ้าเขาไม่ได้ท้องเขาไม่ใช่เด็กแล้วเขาก็ไม่ได้ถูกพี่ข่มขืน งั้นคืออะไรอะรักกันเหรอหรือว่าคบกันหรือยังไง
เขาบอกว่าเขาบริสุทธิ์อะ บอกว่าพี่เป็นคนแรกของเขา ถ้าเขากลับบ้านไปเขาก็อายคนอะ พี่ก็เลยต้องเอาเขามาอยู่ด้วย
แล้ว นี่ไปเจอกันได้ยังไงอะ
มันเป็นงานแต่งพี่ออสอะ ไอออสเป็นคนสวนเก่าของเราแพรไม่เคยเห็นหรอกมั้ง มันมาทำงานกับเราได้สองปี มันก็ออก พอดีไอออสบอกพี่ว่าพี่ชายมันจะแต่งงาน แล้วไม่มีผู้ใหญ่ฝั่งมันเลย พี่ก็เลยเป็นผู้ใหญ่มัน แล้วก็ดื่มกันปกติอะ แล้วก็เมา แล้วก็มาเจอผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ในหมู่บ้านมัน พอเมาปุ๊บ ไม่รู้อีท่าไหน ตื่นขึ้นมาได้กันเฉย
นี่อายุอานามก็สามสิบกว่าแล้วนะ ยังทำตัวเหมือนเด็กอายุสิบแปดอะ เมายังไงแล้วก็ไปนอนกับใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ยหรอ แล้วนี่จะบอกพ่อแม่ยังไงฮะ
แพรเพิ่งบอกแม่นะ พี่ขอร้อง คือพี่ตกลงกับเขาแล้วแหละ ตอนที่เขาจะย้ายมาอยู่กับพี่อ่ะ เราจะแยกห้องกันอยู่ แล้วก็ดูใจกันไปเรื่อยๆ ถ้าเราสองคนไม่โอเค เราก็เลิกกัน แต่ ถ้าเขาท้องอ่ะ พี่ก็ต้องแต่งงานกับเขาอ่ะ
แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาอยู่ไหนอะ
อ๋อ พอดีเขาพักผ่อนอยู่อ่ะอยู่ข้างบน ให้พี่ขึ้นไปตามไหม
ไม่เอาอะวันนี้แพรเหนื่อย นานๆทีกลับบ้านมาต้องมาเจอเรื่องช็อกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไปพักผ่อนเถอะ พี่ก็บอกแล้วจะขับรถไปทำไมขึ้นเครื่องก็ง่ายจะตาย
อืม
ไป
โอ๊ย หิวว่ะ อีบุ้ง
คะ คุณแจนเรียกบุ้งเหรอคะ
ก็เออสิ แล้วบ้านหลังนี้เลี้ยงหมาชื่อบุ้งหรือเปล่าล่ะ
ไม่ค่ะคุณแจนขอโทษนะคะ คุณแจนมีอะไรให้บุ้งรับใช้หรือเปล่าคะ
มีสิ ถ้าไม่มีฉันจะเรียกแกมาหาพระแสงอะไร ฉันหิวแล้วไปหาอะไรมาให้ฉันกินแล้วบ้านเนี่ยนี่มันยังไงเนี่ย ไม่เห็นมีอาหารวางเต็มโต๊ะเหมือนละครเลยอะ
ปกติคุณพลจะรับประทานแค่กาแฟตอนเช้าอะค่ะบุ้งก็เลยไม่ได้เตรียมอาหารไว้ค่ะ
ต่อไปก็เตรียมไว้ซะ ฉันน่ะจะมาเป็นคุณนายที่นี่ ฉันน่ะกินข้าววันละสามมื้อ และก็ต้องเป็นของที่ดีด้วย
ค่ะคุณแจน
แล้วมันยืนมืออยู่ทำไมเนี่ย ไปเตรียมอาหารให้ฉันสิไป
ค่ะคุณแจนงั้นเดี๋ยวบุ้งขอตัวไปเตรียมอาหารให้คุณแจนนะคะ
และที่หน้าที่หลังนะ เวลาฉันเรียกอะ ช่วยคลานเข่าเข้ามาหาฉันด้วย เข้าใจไหม
ค่ะคุณแจนบุ้งเข้าใจแล้วค่ะ บุ้งขอตัวนะคะ
รีบไปเลย ไม่รู้เรื่องเลย
คุณแพร คุณแพรกลับมาแล้วเหรอคะ
เบาๆสิฉันไม่อยากให้ยายนั่นได้ยินน่ะ
หมายถึงคุณแจนเหรอคะ
อืมยายนั่นนั่นแหละ
อ๋อ
นี่ บุ้ง ฉันต้องให้เธอช่วยอะไรหน่อยแล้วล่ะ
คะ
เธอทำได้ไหม
ทำอะไรเหรอคะคุณแพร
บุ้งตีสนิทรับใช้ยายนั่นอย่างดีเลยนะ มันอยากได้อะไรหาให้มันมันอยากกินอะไรหาให้มัน แล้วก็มารายงานแพรด้วยว่าแต่ละวันอะ มันไปไหนทำอะไร บุ้งทำได้ใช่ไหม
คือคุณแจนเขา
มันร้ายใช่ไหม แพรรู้ เดี๋ยวแพรจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้เอง แพรจะทำให้บุ้งกับพี่พลน่ะหลุดพ้นออกจากเรื่องนี้เอง แพรจะไปนอนคอนโดนะ แพรจะออกทางประตูหลัง อย่าให้ยายนั่นเห็นแพรนะ แล้วถ้าพี่พลถามอ่ะ ก็บอกแค่ว่าแพรไปนอนคอนโด บอกแค่นี้พอ บุ้งไปทำงานเถอะ เดี๋ยวมีอะไรแพรจะโทรหา หรือถ้ายายนั่นมันไปไหนอ่ะ ก็โทรบอกแพรด้วย
ค่ะคุณแพร งั้นบุ้งขอตัวไปเตรียมอาหารให้คุณแจนก่อนนะคะ
มาไม่ทันไรอ่ะ ก็ทำตัวเป็นคางคกขึ้นวอซะแล้ว อย่างนี้คงอยู่ด้วยกันยากแล้วล่ะคุณพี่สะใภ้
บุ้ง บุ้งอยู่ไหนบุ้ง
ค่ะคุณพล เออขอโทษนะคะพอดีบุ้งซักผ้าอยู่ข้างหลังค่ะคุณพลจะรับอะไรดีคะ
ขอเป็นน้ำเปล่าแล้วกัน พอดีขับรถมาเหนื่อยอ่ะเพลีย
อ๋อได้เลยค่ะคุณพลรอสักครู่นะคะ
เออ แล้วแพรล่ะไม่เห็นแต่เช้าละ
เออ เออคุณแพรบอกว่าจะไปนอนที่คอนโดสักพักค่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เออเออ คุณคุณแพรไม่ได้แจ้งไว้ค่ะคุณแพรบอกไว้แค่นี้ค่ะ
แล้วแจนล่ะ
อ๋อคุณแจนขึ้นไปนอนกลางวันตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วค่ะยังไม่ลงมาเลยค่ะ
ถามหาแจนเหรอคะคุณพล
เอ้า บุ้ง นั่งกับพื้นทำไมอ่ะ
อุ๊ยตายอะไรกันจ้าบุ้งนั่งพื้นทำไมเนี่ยลุกขึ้นมาแล้ว ฉันไม่ใช่คนเจ้ายศเจ้าอย่างอะไรหรอกฉันก็เป็นเด็กบ้านนอกเป็นชาวนาเหมือนกันนั่นแหละ ลุกขึ้นมาเถอะ เดี๋ยวคุณพลก็เข้าใจผิดว่าฉันเป็นคนสั่งให้บุ้งทำ มีอะไรก็ไปทำเถอะจ้ะบุ้งฉันขอคุยส่วนตัวกับคุณพลนิดนึงนะจ๊ะ
ค่ะ
เออคุณพลคะพรุ่งนี้แจนขอออกไปข้างนอกหน่อยนะคะแจนเหงาอะค่ะพอดีนัดกับเพื่อนที่ทำงานที่นี่เป็นร้านอาหารที่แจนอยากกินตั้งแต่อยู่บ้านนอกแล้วอะค่ะ
อืม แล้วแต่คุณเลยอ่ะ
แต่ว่าแจนมาที่นี่ก็มาแต่ตัว เงินทองก็ไม่มี
งั้น คุณเอาบัตรผมอะไปรูดเลย อยากซื้ออะไรก็ซื้อ
ขอบคุณนะคะคุณพล งั้นแจนขอให้คนขับรถไปส่งได้ไหมคะแจนไปไม่ถูกอะค่ะ
แล้ว แจนจะไปร้านไหนครับ
เป็นร้านข้าวใหม่ปลามันค่ะ
อืม งั้นตามสบายเลยนะเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อน มีอะไรก็เรียกบุ้งเลยแล้วกัน
ค่ะ
ฮัลโหลค่ะคุณแพร ร้านข้าวใหม่ปลามันนะคะ
ฮัลโหลตัวเอง ได้บัตรมาแล้วนะ พรุ่งนี้เจอกันจ้ะ
คุณพลเป็นอะไรหรือเปล่าคะเห็นนั่งหน้าเครียดตั้งนานละ
เห็นชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ชัดนะคะ
ก็ คิดมากเรื่องคุณแจนแล้วก็แพร
คุณแพรทำไมเหรอคะ
แพรหายไปเลยอะติดต่อก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าโกรธอะไรหรือเปล่า
อืมไม่หรอกค่ะคุณพล อย่าคิดมากเลยค่ะคุณแพรคงมีเรื่องที่กำลังทำอยู่เดี๋ยวคงกลับมาค่ะ
ขอบใจนะบุ้ง
คุยอะไรกันเหรอคะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันเชียว
ก็ คุยเรื่องน้องสาวผมนี่แหละ
งั้นเหรอคะ คุยเรื่องน้องสาวคุณ ไหนว่ากลับมาแล้วไงคะ ไม่เห็นมาทักทายกันเลย
ก็มาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ตอนนั้นน่ะคุณขึ้นไปพักผ่อน ผมก็เลยไม่ได้ตามไปคุย
สงสัยไม่อยากเจอแจนมั้งคะ
เออแจน พอดีวันนี้ผมมีนัดทานข้าวกับลูกค้านะ ไม่ต้องรอ ถ้าอยากทานอะไร บอกปุ้งเลย
โอเคค่ะ เออคุณพลคะ พรุ่งนี้แจนขอไปอีกรอบได้ไหมคะ แจนนัดเพื่อนไว้แล้วอะค่ะ ร้านเดิมนะคะ
อืม แล้วแต่คุณเลย ผมขอตัวก่อนนะ
โอ๊ย จะไปไหนก็ไปรำคาญ
ค่ะคุณแพรเออร้านเดิมนะคะ
สวัสดีค่ะ คือดิฉันเป็นโมเดลลิ่งนะคะ หน้าตาคุณเนี่ยดีมากเลย เคยผ่านงานอะไรมาก่อนหรือเปล่าคะ
ผมผมเหรอครับ
ใช่ค่ะ เหมาะสำหรับเป็นพระเอกของค่ายหมานสตูดิโอมากเลยนะคะเนี่ย
โอ้ จริงๆแล้ว มีคนทักผมอยู่นะครับว่าหน้าผมเหมือนเนี่ยไผ่พงศธร แบบว่าคนบ้านเดียวกันนะครับ
จริงด้วยนะคะเนี่ย อยากชวนคุณไปแคสหน้ากล้องจังเลยค่ะ
จริงเหรอครับ ไม่ได้ล้อผมเล่นนะ
จริงค่ะ
โอ้
นี่หล่อนเป็นใคร มานั่งคุยกับผัวฉันทำไม
นี่ผัวคุณเหรอคะ
เออสิ ผัวฉัน หล่อนนั่นแหละเป็นใคร
ดิฉันเป็นโมเดลลิ่งอะค่ะอยากจะชวนคุณผู้ชายเนี่ยไป cast หน้ากล้องซะหน่อย
หน้าแบบผัวฉันเนี่ยนะ บทอะไรอะคะถึงอยากได้หน้าแบบนี้ไปเล่นอะ
บทพระเอกนี่แหละค่ะคุณ สนใจไป cast ร่วมกันเลยไหมคะคุณนี่ก็หน้าตาดีใช้ได้เหมือนกันเลยค่ะเนี่ย
สนค่ะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะเดี๋ยวดิฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน
อะไรของยายนั่นวะ
แล้ว วันนี้แจนเรียกออนมามีอะไรหรอ
เออออสแจนว่าอีแผนที่ทำให้คุณพลตกหลุมรักอะไรนั่นอะคงไม่ได้ผลหรอกทุกวันนี้ห่างเหินมากคุยกับพี่ข้ามากกว่าแจนอีกนะ
งั้น ท้องเลยไหมล่ะ
จะบ้าเหรอ วันที่ไปหลอกมันนะก็ไม่ได้มีอะไรกันจริงๆซะหน่อย แถมตอนที่ย้ายเข้าบ้านมันอะ ดันแยกห้องซะอีก
ออนมีความสามารถพิเศษ เสกเด็กเข้าท้องรู้ไหม
แล้วเรื่องนับเดือนล่ะจะเนียนหรอ
ไม่เนียนไอ้พลมันโง่จะตาย มันไม่เคยมีแฟน แค่โกหกมันนิดเดียวว่าท้องอ่ะ มันก็รับผิดชอบแล้ว
เอาเงินก็ได้
เออ
ยังไม่ได้
คือขอโทษนะคะพอดีว่าฉันมีธุระด่วนนะคะเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องแคสกันทีหลังนะคะ ขอตัวนะคะ
อะไรวะ ว่าจะเข้าวงการบันเทิงซะหน่อย
หน้าอย่างนี้เนี่ย
พระเอกไง
ไปไปสั่งข้าวเหอะ หิวแล้วเนี่ย
ฮัลโหลค่ะคุณแพร ฮะ วันนี้เลยเหรอคะ อ๋อได้ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ ค่ะ เออ คุณแจนมาไม่ให้สู้ไม่เสียงตกใจหมดเลยค่ะ
แล้วทำไมฉันต้องบอกแกด้วยว่าฉันมาถึงแล้ว แกเป็นแม่ฉันหรือไง
เปล่าค่ะปุ้งไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นค่ะ
แล้ว นี่ฉันได้ยินว่าแกคุยกับน้องสาวคุณพลด้วยเหรอ
เออ
เอออะไร พูดออกมาสิ ไปขี้ข้านายถามก็ตอบสิ ไหนบอกว่าเป็นขี้ข้าแต่รุ่นแม่ไง แม่แกไม่สอนหรือไงฮะอีบุ้ง
คุณแจนอย่าว่าแม่บุ้งแบบนั้นเลยนะคะ แม่บุ้งไม่เกี่ยวค่ะ ถ้าคุณแจนจะว่าก็ว่าบุ้งแค่คนเดียวเถอะค่ะ
ทำไมฉันจะว่าแม่แกไม่ได้ แม่แกก็เป็นขี้ข้าเหมือนกันนี่
แต่แม่บุ้งไม่เกี่ยวจริงๆค่ะ
เกี่ยวสิ ถึงได้ไม่มีปัญญาสอนลูกถึงได้มาด่าเถียงฉันชอๆแบบนี้ไง จำใส่สมองแกไว้เลยนะ ฉันน่ะเป็นเจ้านายแกแกน่ะเป็นขี้ข้า แล้วอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าแก อ่อยคุณพล
แต่บุ้งไม่ได้ทำแบบนั้นเลยนะคะ
แกว่าฉันโง่มากหรือไง ฉันเห็นนะว่าแกทั้งยิ้มทั้งพูดจาฉอเลาะ หรือว่าแม่แกก็สอนเรื่องนี้ด้วย
บุ้งบอกแล้วไงคะว่าแม่บุ้งไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าจะมีใครใช้วิธีแบบนั้น คุณแจนก็น่าจะรู้ว่าคือใคร
อีบุ้ง มึง
ทำอะไรกันอ่ะ
ก็บุ้งนะสิคะคุณพลแจนบอกแจนสอนเรื่องมารยาทก็มาเถียงมาด่าแจนอ่ะด่าแรงมากเลยนะคะคุณพล พลต้องจัดการนะคะ
จริงเหรอบุ้ง
ยังจะมาสายหน้าอีกเหรอบุ้ง ทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะ
คนแบบไหนเหรอ
เอ้า นี่มันยายโมเดลลิ่งที่คาเฟ่นี่
โมเดลลิ่ง หมายความว่ายังไงอะแพร
แพร น้องสาวคุณพลเหรอคะ
ใช่ เนี่ยแพรน้องสาวผม ว่าแต่ คุณบอกว่าน้องสาวผมเป็นโมเดลลิ่ง หมายความว่ายังไง
นั่นสิ แล้วทำไมพี่สะใภ้ฉันอะ ถึงได้ผัวเยอะจังอะ
คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะฉันไม่เข้าใจ
ก็วันเนี้ยคุณก็ไปกินข้าวกับผัวมาไม่ใช่เหรอ ที่ไม่ใช่พี่ชายฉันอะ
อะไรไม่จริง ฉันไม่รู้เรื่องคุณไม่อยากได้ฉันพี่สะใภ้คุณเลยกุเรื่องขึ้นมาใช่ไหมคะ ไม่จริงนะคะคุณพลน้องคุณโกหกอ่ะ
เหรอ งั้นเนี่ยอะไร
อะไร รูปแบบนี้ใครก็ตัดต่อได้ปะ
งั้นนี่ล่ะ ผัวคุณเหรอคะ
เออสิผัวฉัน หล่อนนั่นแหละเป็นใคร
พี่พลคุณคุ้นไหมคะ คนชื่อออสเนี่ย เหมือนชื่อคนงานเก่าเราเลยนะคะ
นี่แกแอบอัดคลิปฉันไว้เหรอ แกจงใจจะเข้าหาฉันเหรอ
เออไม่น่าถามนะ แกคิดว่าคนรวยเนี่ยโง่เหมือนกันทุกคนหรือไง นี่จะบอกให้เอาบุญนะที่แกได้มาอยู่บ้านหลังนี้อ่ะ ไม่ใช่เพราะพี่พลโง่ แต่เพราะพี่พลน่ะให้เกียรติเธอนะ
แล้วทำไม แกจะทำอะไรฉันได้ แกจะแจ้งความจับฉันเหรอ
เออใช่ ฉันให้เวลาแกสิบนาทีใส่หัวออกไปจากบ้านฉันซะ ไม่งั้นน่ะ ฉันจะเรียกตำรวจมาลากคอแกไกด์ออสผัวแกทั้งคู่เลย
โอ๊ย ไปก็ได้เว้ย
ไงล่ะ เข็ดไหมล่ะคุณพี่
เข็ดสิ ใครคิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้
ก็นั่นน่ะสิ
แกเก่งเนาะแพร เหมือนพี่ดูละครธรรมะใน เฟซบุ๊ก เลยอะ
ยิ้มออกแล้วเหรอจ๊ะ เจอกันรอบนั้นเนี่ยหน้าหมองยังกับคนโดนของเนี่ย
ใครจะโอเคไหวอะ อยู่ๆตื่นขึ้นมามีเมียซะละ จะบอกคนอื่นไม่รู้จะบอกยังไง
งั้นก็หาเมียได้แล้วนะพี่ จะได้ไม่ต้องไปเที่ยวเมาที่ไหน โดนเขาจับแก้ผ้าโมเมเป็นผัวเขาอีกแหละ
ใครจะมาเอาพี่อะแพ้ โง่ไม่ทันคนแบบเนี้ย
คุณพลมองบุ้งแบบนี้หมายความว่าไงคะ
ถ้าเป็นบุ้งอะแพรโอเคนะ
บุ้งเป็นแค่แม่บ้านนะคะ
เป็นอะไรก็ไม่สำคัญหรอกแค่เป็นคนดีก็พอแล้วใช่ไหมพี่พล
แค่เป็นคนดีก็พอแล้ว
จบเรื่องแล้ว เดี๋ยวฉันขึ้นไปนอนก่อนนะไม่ได้นอนห้องตัวเองนานนาน